เคยรู้สึกไหมครับว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก เมียจับได้ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอผมได้มารู้จักกับร้าน LEGENDS SHOP ปัญหาของผมก็หมดไป มันทำให้การเติมเกมของผมเป็นเรื่องสันติ หลักฐานไม่เหลือ ปลอดภัย ราคาก็ถูก สะดวกรวดเร็ว ขายกันตรงๆเลยละกัน LEGENDS SHOP ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะครับ
สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกๆท่านนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม junqko ในเกม Ragnarok Mobile Eternal Love สองจุดศูนย์ กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมซึ่งแน่นอนครับว่ากลางเดือนแบบนี้นะครับเราก็จะพลาดไม่ได้เลยนะครับกับกาชาตู้กลางนั่นเองนะครับผมมาตรงเวลาตลอดเป๊ะตีห้าปุ๊บมาตลอดนะครับรอบนี้นะครับก็จะเป็นชื่อซีรีส์ว่า Go for Gold Kendo Kit นั่นเองนะครับผมก็เหมือนเดิมเลยครับผมเปิดหนึ่งครั้งด้วยเหรียญแมวก็จะได้ตั๋วฟรีเปิดห้าครั้งนะครับคุณก็จะได้เป็นชุดแบบที่ไม่ได้ปลด status นะเออชุดมันก็เฟี้ยวอยู่นี่นะเนี่ยนะเปิดแบบสามสิบครั้งนะฮะด้วยเหรียญแมวนะฮะก็จะได้เป็นแบบใบเลือกนั่นเองครับไม่มีแค่ปีกอย่างเดียวแล้วก็ถ้าเราเกลือสุดๆก็คือเปิดห้าสิบครั้งนั่นเองครับก็จะได้เป็นพวกชุด พวกนี้ไปเลยเลือกได้เลยนะครับอ่ะเรามาดู detail กันหน่อยนะครับสำหรับชุดเนี่ยก็ฝากสมุดจะได้เลือดสองร้อยแล้วก็ปลดก็แน่นอนครับว่า เอ ที เค หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เป็นหมวกนะครับหมวกพวกนี้ก็เป็นหมวกแฟชั่นเนาะเพราะมันไม่มีรูนะครับก็เพิ่มแบบว่า ignore def อะไรอย่างเงี้ยครับ pen อะไรต่างๆเนาะอันนี้ก็ลองดูแล้วกันว่าอันนี้มันเป็นแฟชั่นนะครับก็ลองดูแล้วกันว่าเราชอบอันไหนแล้วก็หวังว่าจะเปิดได้นะครับอ่ะมาดูต่อไปครับอันนี้ก็หมวกแฟชั่นเหมือนกันครับไม่มีรู Bowling Smoothie ครับตัวนี้จะเพิ่มเลือด สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Holy เอ ที เค สามเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ แล้วก็ต่อมาเป็นหลังครับตัวนี้ก็ได้ Damage Reduct นะครับ สี่เปอร์เซ็นต์ M Damage Reduct สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็โดน Damage ธาตุผีเบาลงอีก แปดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมอ่ะต่อไปหางครับผม ตัวนี้ Physical Attack บวก สิบ นะครับผม บวก หนึ่ง Physical Attack for every สาม point of deck นั่นเองครับก็ทุกๆสาม deck เนี่ยจะได้ Damage กายภาพเพิ่มขึ้นหนึ่งนั่นเองครับอ่าต่อไปนะครับผมก็จะเป็นส่วนหน้านะครับตัวนี้นะฮะก็จะเพิ่ม Physical Attack ยี่สิบ แล้วก็ Auto Attack Damage ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วก็ต่อไปครับ Marble Soda ครับตัวนี้จะเป็นส่วนปากนะครับที่บวก All Stat สาม แล้วก็ Skill Damage สามเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับแล้วก็ส่วนหลังเหมือนเดิมนะครับผมก็เป็น All Stat สอง แล้วก็ Pen สี่ M Pen สี่ นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราลองมาเปิดกันดูนะครับว่าจะเป็นยังไงเรทด้วยตั๋วฟรีนะครับอ่ะไปกันเลยนะฮะเอาละกดรหัสไปเรียบร้อยแล้วครับมาดูกันครับปึ๊บ ปึ๊บโอ้โหเป็น Oracle Crystal Gift Box นะครับผมไปต่อนะฮะไปต่อกันเลยนะ ชึบเฮ้ย shard มาแล้วครับโอเคแสดงว่า rate ก็ใช้ได้อยู่นะอ่ะเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ ไปกันต่อ ปึ๊บอ่า โอเคสามครั้งยังออกมาหนึ่ง shard นะครับไปต่อได้อยู่ครับ ชึบอ่าโอเคคือแบบว่ามันเหมือนกับว่ามันสลับสลับมานะต่อไปน่าจะเกลือนะ ถ้าดูจากรูปแบบเดิม ปึ๊บอ่าโอเคเกลือแล้วต่อไป shard มา shard มาจะเป็น shard ที่สามนะครับตรงนี้ ฟึบโอ้โหไม่ใช่ shard แล้ววะทรงเริ่มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเหมือน loop มันเปลี่ยนนะฮะ loop มันเปลี่ยนไปนิดนึงแล้วตอนนี้ หมุนต่อไปครับ ปึ๊บโอ้โห ผมว่าไม่ค่อยดีละนะฮะอ่ะ กดต่อ rate ไม่ดีแต่เราต้องสู้นะครับโอ้โหโมล่าคอยครับตอนนี้สี่ครั้งไปแล้วที่มันเกลือนะครับผมอันนี้รอบที่ห้านะฮะขอหน่อยเพื่อนมา อือหือ Oracle Dust Gift Box ไปต่อครับ ตั๋วฟรีอภิมหารตั๋วฟรีโอ้โหพูดอะไรไม่รู้เรื่องแล้วครับตอนนี้เฟรคอยสามเหรียญโอเคอยู่นะเมื่อกี้เฟรคอยโอเคอยู่นะ ขอละตั๋วฟรีพุ่งมาเลยโอ้โหไม่ใช่การ์ดนะฮะ หรือเราต้องเปลี่ยนฮวงจุ้ยวะ โอเคลองอีกทีนึงแล้วกันนะฮะถ้าไม่ได้นี่เดี๋ยวลองเปลี่ยนที่ดู โอเคครับไม่ได้ครับผมอ่ะเราลองเปลี่ยนที่ครับเริ่มแบบเริ่มเกลือสุดๆแล้วตอนนี้นะครับไปต่อฮะ ตั๋วฟรีเราได้มานะครับเราก็ต้องจัดหน่อย จึ๊บโอ้โหเบสเต็มแล้วแพทหน้าก็เบสไม่เพิ่มด้วยจัดไป ดูซิว่าจะได้หรือเปล่าปึ๊บโอ้โหเฟคอยเฮ้ยแต่เฟคอยมาเยอะอยู่นะเฟคอยมาแบบ เยอะนะรวมกันห้าแล้วนะครับ อือหือ ไม่มาว่ะเริ่มแย่แล้วครับคือฉาดมาสองแล้วก็แบบหายไปเลยนะครับ อุ้ยได้หมวกมาอันนึงโอเคครับตัวนี้ก็เอาไปฝากสมุดได้อยู่นะครับอ่ะเปิดต่อเลย ชึบโอ้โหเบสมาสามรอบแล้วนะเออคือแบบว่ามันให้เบสเราเยอะมากๆเลยครับ เกินไปโอ้โหเงินครับโอเค ไปต่อ ชึบอือหือ Playing Pack นะครับผมโอเคครับ ยังกดต่อได้ครับยังไม่ถึงครึ่งทางนะครับผมกดกันไปเรื่อยๆนะครับเบสมาอีกแล้วนะครับไม่มีทรงมีสูตรอะไรทั้งนั้นนะครับเรามาดูเรทตั๋วฟรีเนี่ยคือมันดีแค่ช่วงแรกๆนะ เออเท่าที่ดูเนี่ยคือมันดีแค่แบบ ช่วงแบบสี่ครั้งแรกอะที่แบบเออได้ฉาดมาสองอันนะครับ แต่ตอนนี้ดูดิออกแต่อะไรก็ไม่รู้อะคุณลองดูแล้วกันนะครับ อ่ะ ชุดต้องมาหน่อยล่ะชุดต้องมาหน่อยวะ โอ้โหไม่ใช่ฉาดการ์ดขอฉาดแบบ ฉาดชุดก็ได้หรือชุดมาเลยทีเดียวปัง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 หน่อยโอ้โหไม่มาว่ะ โอ้ยเอาแล้วว่ะผ่านมาประมาณเจ็ดร้อยกว่าตั๋วแล้วนะครับผมปึ๊บเฮ้ยโอ้โห นึกว่าอะไรครับนี่มันที่เอ่อของสัตว์เลี้ยงนะครับผมโอเคเหลือห้าร้อยตั๋วครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าจะได้หรือเปล่านะฮะ ชึบอื้อหือเบสอีกแล้วนะฮะเรากดกดใส่กดใส่เลยละกันนะครับผม ชึบ อือหือ Oracle Crystal แบบกล่องใหญ่สุดนะเมื่อกี้ ถ้าไม่ได้เนี่ยขอกล่อง relic มา โอ้โห ได้ Poling Smoothie ครับ โอเคครับ อันนี้ก็ได้ฝากสมุดใช้ได้อยู่นะครับ ไปต่อครับ มาหน่อย ชาร์จ อือหือ เบสออกเยอะมากนะ เบสออกเยอะมากครับ หมุนต่อ ปุ๊บ โอ้โห rate สุดๆว่ะ รอบนี้คือแบบ ถ้าเป็นเหรียญแมวเนี่ย คือโดนเกินแพ็คหนึ่งแล้วนะฮะ อุ้ย มาว่ะ Swing Bunny เอ้ย เดี๋ยวนะ อันนี้คืออะไรวะ เมื่อกี้เราได้ดูหรือเปล่า Swing Bunny Swing Bunny ผมขอดูแป๊บหนึ่งนะฮะ อ๋อ ไอตัวเพิ่ม Physical Attack โอเค ก็ถือว่าได้มาสามชิ้นละ ที่เป็นของในตู้นี้นะครับ แล้วก็ไม่ซ้ำกันนะครับ แต่ขอชุดได้ไหมอ่ะ โอ้โห ไม่มาเลยเหรอชุด ถามจริง หมุนต่อ ชึบ เอ้ย ชาร์จมาว่ะ สามแล้วว่ะทุกคน สามแล้วว่ะ ขาดอีกสอง ขอมาแบบรัวๆหน่อย รัวๆ ชาร์จสองไป อือหือ โมล่าคอยแบบกล่องใหญ่สุดครับ ไปต่อ ไปต่อครับ มาครับ เฮ้ย ชาร์จสี่แล้วว่ะ ชาร์จสี่แล้วว่ะ ตั๋วฟรี จะทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า มา ปึ๊บ โอ้โห Oracle Dust คือขาดอีกแค่ชาร์จเดียวนะครับทุกคน ขอร้องละ ก่อนที่ตั๋วฟรีจะหมดไป เราไม่อยากเข้าเนื้อแล้ว ฮึบ อือหือ คอนแทคเลนส์ นี่คือกดยิกยิกเลยนะ คือรีบกดก่อนที่คนจะมาแย่งของในตู้เราไปไง โอ้โห แต่ตอนนี้เริ่มมากันแล้วครับ คนเริ่มมาแล้ว มา ขออีกชาร์จเดียว เราจะได้ชุดแล้วนะครับ อือหือ มันให้จ็อบมาครับผม เอาไว้กดใส่ Gunslinger patch หน้า มา มา โอ้โห อาหารครับ และสุดท้าย สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด ปึ๊บ โอ้โห ได้ของสัตว์เลี้ยงมูหนัก เอามาทำไมเนี่ย อ่ะ ไม่เป็นไร เราเอามาย่อยได้ครับ ไอ้พวกสัตว์เลี้ยงเนี่ย แล้วก็ไอ้พวก เนี่ยนะครับ ได้มาอีกประมาณ สามสิบหก เหรียญนะครับ ไป ก็คืออีกสองครั้ง สองครั้งนี้ถ้าได้ชาร์จก็คือเราก็รอดไปนะครับผม ไป กดกันเลยฮะ ชึบ โอ้โห โมล่าคอย อ่ะ กดไป อือหือ เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นอันจบสิ้นนะครับ ว่าเราเนี่ยได้มาทั้งหมดเนี่ย สามชิ้นกับอีกสี่ชาร์จนั่นเองนะครับ โดยที่เราใช้ตั๋วฟรีไปประมาณ หนึ่งพันสามร้อย นะครับ น่าจะประมาณนั้นนะครับผม โอเคเนาะ ก็คลิปนี้เนี่ยก็ลองมาลอง raid ให้ดูแล้วนะครับ เพื่อนๆที่ดูแล้วเนี่ยเปิดได้เป็นยังไงบ้าง หรือว่ายังเติมอยู่ไหม หรือยังไงเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์เล่าสู่กันฟังกันได้นะฮะ ผมอาจจะมีพูดแบบติดๆลิ้นพันหรืออะไรบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ พอดีว่าเราแบบ อัดคลิปตั้งแต่ตีห้าเลยนะครับผมโอเคฮะก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก channel ของ junqko นั่นเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมต้องขอลาไปก่อนครับยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ